สวัสดีครับทุกคน สวัสดีค่ะ เฮ้ย วันนี้ คุณครูให้มาเข้าค่ายลูกเสือ <laughs> ไม่ใช่ วันนี้เราจะมาผจญภัยกันในป่านั่นเอง ทุกคน เอาล่ะ เมื่อกี้เรามาเกิดกลางแม่น้ำตรงนี้เลยนะ ก็เลยแบบ โอ้ ให้เกิดกลางแม่น้ำเลยเหรอ มา วันนี้มาเอาชีวิตรอดกันดีกว่า สิ่งแรกที่ต้องทำงั้นเหรอ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวใส่เกราะก่อนเลยแล้วกันนะ ใส่ชุดเกราะก่อนเลยแล้วกันนะ นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ต้องหาเกราะก่อน แล้วก็มีหินด้วยเหรอเนี่ย มีดอกไม้ด้วยอะ แต่ว่าไม่กล้าทำลายทรัพยากรเขา เอามุมมองนี้แล้วกัน เราเป็นคนถนัดมุมมองนี้นะ โอ้ย ตัวอะไรนั่นน่ะ ไม่กอด อันตรายหรือเปล่านะ ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนว่าอันตรายหรือเปล่า แต่ตอนนี้ตอนกลางวันอยู่น่าจะไม่มีอันตรายอะไรมั้ง แต่เขาดูน่ากลัวกันมากเลยนะ เดี๋ยวนะ เจอผลไม้เขาให้ อุ้ย ได้ผลไม้สดด้วยอ่ะ อุ้ย ก็ว่านะมันอะไร ผลไม้เหรอ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเก็บผลผลิตยังไงเนี่ย ปึ๊บ เก็บผลไม้ได้เยอะเลยอ่ะ เดี๋ยวเราเพิ่งมา เราต้องตัดมัน เดี๋ยวไม่รอด <laughs> ตัดไม้ก่อนนะ เดี๋ยวไม่รอด ต้นไม้มัน อันนี้มันอยู่ใกล้จุดเกิดเราที่สุดแล้ว เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราค่อยไปหาทำเลสร้างบ้าน เดี๋ยวเรื่องบ้านค่อยว่ากัน วันแรกต้องสร้างบ้านให้เสร็จให้ได้ แล้วก็ต้องมีอาหาร แค่ผลไม้ก็น่าจะพอแล้วละมั้งนะ เฮ้ย ได้อะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวไปหาที่สร้างบ้านก่อนนะ มันมีหมาป่าด้วย อ๋อ เฮ้ย มีบ้านด้วยเหรอเนี่ย ตรงนี้น่าจะสร้างบ้านได้ปะ เอ้ย น่าสนใจ เฮ้ย เอาตรงนี้เป็นบ้านดีกว่า กำลังใกล้บ่อน้ำอะไรประมาณเนี้ย นะ ทำไมมีหมามาหอนด้วย ทำไมมีหมามาหอนใส่เราด้วยอะ อาหารเนี่ยเราจะยังไม่กินเพราะว่ามันเป็นอาหารจำเป็นเพราะฉะนั้น ของจำเป็นอะ ถ้ามันยังไม่เกิดเหตุฉุกเฉินเราก็จะยังไม่กินนะทุกคน จนกว่า มันจะถึงตอนค่ำๆแล้วก็โดน monster โจมตี ซึ่งเราจะไม่มีวันยอมโดน monster โจมตีหรอกค่ะทุกคน เฮ้ย ทำไมมีเสียงหมาหอนเนี่ยกลัวเลยนะเนี่ย เอาล่ะ ตรงนี้เหรอ เดี๋ยวนะ เอ้า ทำไมไม้หมดอย่างเร็วเลยอะ ยังไงก็ตามเดี๋ยวหาทรายมาถมอะไรก่อนก็ได้ นะเคลียร์ทรายหน้าบ้านก่อน เอามาถมไว้ก่อนได้ไหมอะ ได้แหละ เดี๋ยวเราจะอุ้ย อู้โอ้ย ดูเหมือนว่าเราจะเจอศัตรูกันเข้าให้แล้วทุกคนไม่น่าเผลอไปตีเลย หมาตายแล้วทุกคน ได้หนังมาทำชุดเกราะได้เลยนะเนี่ย ทำชุดเกราะได้เลยจริงๆ เหมือนข้างในนี้ก็จะเป็นเหมืองเหมือนกัน แต่เป็นเหมืองอุดอู้นะคะไม่เอาดีกว่า ไม่ใช่ดิ แต่ว่าเรามีบ้านอยู่แล้วนะคะไม่เอาดีกว่านะ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บโอเค เฮ้ เอ้ยได้มาแล้ว อ๋อ ได้มาแล้วจ้ะ เย่ เข้าบ้านดีกว่า ต้องสร้างบ้านใกล้จุดเกิดไม่งั้นถ้าเกิดตายแล้วหาบ้านไม่เจอนะคะทุกคน โอ้ย เสียงหมาหอนอย่างหลอนน่ะ คือบอกเลยว่าเสียงหมาหอนหลอนมากๆเลยนะคะ โอ้ มีปลาหรือเปล่า เราต้องออกหาปลาซะแล้วค่ะ ดูเหมือนว่า ไม่มีปลา ทำไมอ่ะ ทำไมในน้ำไม่มีปลาล่ะ เอางงเลยนะเนี่ย แต่ว่าเราเจอกล่องสุ่มไหนๆก็เจอละ เฮ้ย ได้กระดูกไก่ ได้น่องไก่ดิบมาค่ะ แล้วก็ดูเหมือนจะได้อาหารมาด้วยนะ น่าสนใจมากๆเลยอ่ะ ขอดูหน่อยดีว่ามีอะไรบ้าง อุ้ยหมาดุ ไม่เอานะหมาดี หมาดีไม่เอานะ โหมันจ้องเราแบบตาเขม็งเลยอะ ดูดิ ดูเหมือนว่ามันยังคงจะ ยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น โชคดีไปมันยังไม่ล่าเราใช่ไหม ถ้าเกิดมาล่าเรานะเราต้องรีบเพ่นก่อนแล้วทุกคน แต่ว่าเรายังไม่ต้องเพ่นนะทุกคน ยังอยู่ต่อได้นะ ใช่ปะ อ้าย เฮ้ย เจ้า monster ฉันไม่อยากเจอหน้าเธอ ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอาตัวนี้ ไม่เอาตัวนี้ ไม่เอา ไม่เอา เย่ รอดละ ดูเหมือนจะใกล้มืดแล้วนะเนี่ย monster ก็เลยอาละวาด ช่วยไม่ได้ คงต้องรีบกลับเข้าบ้านก่อน แล้วล่ะนะ บ้านเราก็ยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ซะด้วย ตอนนี้เราก็ต้องรีบแล้วนะคะ เริ่มต้นชีวิตที่ดีของเราโดยการขุดหินมาก่อน เอาหินมาโปะเลย เอ้า หยิบไม่ได้เหรอเนี่ย เอ้า อะไรเนี่ย เอ้ย เดี๋ยว ทำไมมันไม่ได้อ่ะ ดูเหมือนว่าตอนนี้ทุกอย่างจะเป็น เรื่องเปล่าประโยชน์ไปซะแล้วนะทุกคน เพราะฉะนั้น รีบหาอะไรสักอย่าง มาโปะบ้านของเราให้เร็วที่สุดเลยนะทุกคน ตัดไม้ 4ท่อน เร็วๆเร็วๆเร็วเลยเร็วเลย ภารกิจ เริ่มภารกิจเลยทุกคน เริ่มตั้งแต่วันนี้เลย จะมืดแล้ว เหลือบไปเห็นพอดีว่า ใกล้มืดแล้ว เราก็เลยต้องรีบ สร้างที่อยู่อาศัยของเราให้เร็วที่สุด เพื่อที่ว่าจะได้ไม่มี แขกพิเศษมาบุกรุกนะ ตอนนี้เราคราฟไม้ได้ คราฟได้ก็คราฟไปเลยนะ อะไร คราฟได้ตอนนี้เอาหมดเลยจ้ะ ขอแค่ว่าเรารอดนะในคืนนี้ ดูเหมือนว่าตอนนี้เราจะง่วงแล้วนะ เดี๋ยวนะ ดูเหมือนว่าเราจะง่วงนิดหน่อย เดี๋ยว มืดอะ มืดมากเลยอะ อึ๊บ อึ๊บ ชึบ น่าจะปลอดภัยแล้วล่ะสำหรับคืนแรก เราต้องการเตียงนอน แต่ว่าต้องใช้ไม้ผล แล้วก็อีกหลายอย่างเลยอะ งั้นเอาไงดี เอาพระจันทร์หายแล้วอะ งั้นก็อยู่ในถ้ำก่อนละกันนะ <laughs> ขอเป็นมนุษย์ถ้ำก่อนละกันทุกคน วันนี้คืนนี้คงอยู่รอดภายในที่นี่แหละ นะ เดี๋ยวไปคราฟขวานเพิ่มก่อนละกัน นี่ แล้วก็จะได้รางวัลด้วยนะ ถ้าเกิดทำเนี่ย เฮ้ย ได้รางวัลแล้ว ได้รางวัลแล้ว ทำภารกิจได้สำเร็จแล้ว ดูเหมือนว่า คงทำอะไรต่อไม่ได้แล้วล่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็มืดแล้วนะ อุ๊ย ตาย เพิ่งหันมาอีกทีก็เพิ่งรู้ว่าตัวเองหิวแล้ว เดี๋ยวขอกิน ลูกสนที่เก็บมาก่อนละกัน ยืนอยู่เฉยๆก่อนนะ เพราะว่ายืนเฉยๆจะสามารถฟื้นฟูพลังได้ แต่ว่ากินอาหารน่าจะเร็วกว่าปะ เพิ่งเพิ่มมาอันเดียวเองอะ งั้นเดี๋ยวกินเนื้อก่อนแล้วกัน ช่วยไม่ได้เนาะ ก็ต้องฟื้นฟูพลัง อุ้ย เฮ้ย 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 ดูเหมือนว่าเราจะเจอหมาป่า ออกไป เฮ้ย ตัวอะไรอะ เฮ้ย อุ้ย อุ้ย น่ากลัว รีบทุบให้มันตายก่อนดีกว่า เดี๋ยวจะเป็นเรื่องเอา ในที่สุดมันก็ตายไปแล้ว โห โชคดีนะเนี่ย ถ้าเกิดมืดแล้วก็มันต้องมืดมาก แน่ๆ แบบ 100% น่ะ น่าจะไม่ต้องการไฟตรงไหนแล้วล่ะ เดี๋ยวคืนนี้อยู่แบบมนุษย์ถ้ำไปก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าตอนนี้ยังทำได้แค่อยู่แบบมนุษย์ถ้ำนั่นแหละทุกคน ยังไม่มีทางไหนหรอกที่ จะทำให้รอดได้นะ ก็ขุดต่อไปเรื่อยๆนะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้อะไรเราก็ตามเอาได้ดิน ได้เดิร์ตมาหนึ่ง เอามาอุดรูตรงนี้ รู้สึกปลอดภัยขึ้นเยอะเลยนะบ้านเรา รู้สึกบ้านเราปลอดภัยขึ้นเยอะเลยอะ ทำไมตรงนี้ถึงขุดไม่ได้นะ ก็งงอยู่เหมือนกัน XP ไม่ขึ้นเลยอะ แต่ว่าเราต้องไปสะสมไม้ก่อนนะ แต่จะออกไปตัดไม้ตอนนี้ก็กระไรอยู่นะทุกคน เอาดีเหรอ จะไปดีเดี๋ยวตอนนี้ ยังไม่ไปดีกว่า เพราะรู้สึกว่าตอนนี้ ถ้าไปตอนนี้น่าจะไม่ค่อยปลอดภัย น่าจะตายแน่ๆเลยค่ะทุกคน อันดับแรกแล้วก็ขอขุดหินหน้าบ้านให้มัน ไม่ดูรกแบบนี้ก่อนละกันนะ จึ๊บ ขุดด้วยมือเปล่าจริงเหรอเนี่ย มือเราช่างแข็งแกร่งเหลือเกิน โอ้ยเริ่มหมดแรงแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวก็คงไม่ได้นอนค่ะทุกคน แล้วก็ ยังคงอยู่แบบนี้ต่อไป ถึงจะอยู่ไม่ค่อยไหวก็ตาม แต่ว่า เลือดจะลดเหมือนกันถ้าเกิดเราขาดอาหาร เดี๋ยว เก็บวัตถุดิบไว้ในกระเป๋าก่อนละกัน ของจำเป็นเนี่ยต้องเอาไว้กระเป๋าด้านหน้า เพราะว่ามันจะจำเป็นกว่า แล้วก็หยิบได้ง่ายด้วย อยู่ในถ้ำของเราคืนนี้น่าจะปลอดภัยแล้วล่ะทุกคน ถ้ำที่ เรา สร้างขึ้นมาแล้วก็ปกปิด monster เนาะ ก็สามารถอยู่ได้นะ ก็รอเช้านั่นแหละ ตอนนี้ <laughs> 5 ทุ่มแล้วเหรอเนี่ย แล้วเราไม่นอนเหรอ ถ้าทุกคนถามว่าไม่นอนเหรอ ก็ยังไม่มีเตียงนะคะ ก็เลยต้องผ่านคืนนี้ไปให้ได้ก่อนนะ เอาไปทำลูกหินได้ ต้องใช้หนังสติ๊กยิงเหรอ แต่ว่าเราไม่เอาดีกว่า ยังไม่ทำอะไรทั้งสิ้นเลยอะ อยู่เฉยๆก่อนให้ค่ากล้ามเนื้อมันเพิ่มเองอัตโนมัติเลยนะ ก็สำหรับวันแรกก็อยู่ได้นะ อยู่ได้ในถ้ำอันแสนสงบสุขของเรานั่นเอง ดูดิ แค่ติดไฟไว้ก็หายห่วงแล้วอะ ตรงนี้มันมีทรายโปะด้วย <laughs> ก็หาวัตถุดิบไม่ทันนะ ก็ต้องเอาทรายมาโปะก่อนนั่นแหละนะ จะเจอตัวอะไรหรือเปล่า แต่ว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ตัวเราสำหรับตัวเราเองขอขุดๆดูก่อนละกัน เก็บวัตถุดิบ จึ๊บ เบื่อจังเลยจ้ะ คน เรารอดชีวิต โอ้โห ตีหนึ่งแล้วนะเนี่ย เวลาก็ผ่านไปเร็วเหมือนกันดูสิ ป่าไม้มันแบบสมบูรณ์มากเลยอะ ตอนนี้ก็จะสังเกตว่าเราอยู่ในถ้ำนะคะ ที่ปกปิดมิดชิดอยู่ เพราะว่ายังไม่กล้าออกไปไหน ก็เลยปิดให้มิดชิดก่อนนะคะ เราควรถอดกรอบออกไหมเนี่ย เอากรอบออกก่อนก็ได้ยังไม่ได้ไปเผชิญหน้ากับอะไร น่ากลัวน่ากลัว หรือว่าเสี่ยงอันตราย เอาไว้ในกระเป๋าอึ๊บ แล้วก็เอาดินใส่ แบบนี้แหละ อ๋อเมื่อไหร่จะเช้าเนี่ยฮะใจร้อนแล้วนะเนี่ย ก็คือบอกเลยว่าตอนนี้ยังมืดอยู่เลยอะดูดิ ดูแผนที่เดี๋ยว ดูใต้ดินดิ เห็นใต้ดินชัดเจนเลยเห็นปะ เอาตีสองแล้วเหรอเนี่ย เราไม่นอนเลยเหรอเนี่ย เฮ้ย เราอยู่แบบไม่นอนเลยอะทุกคน ก็ หวังว่าเราจะสุขภาพแข็งแรงเหมือนเดิมนะคะ ไม่นอนเลยเหรอเนี่ย จริง เตาหลอมหิน อีก3 นาทีน่าจะเช้าแล้วแหละนะ ก็รอเช้าเลยนะทุกคน รอเช้าก็ขุดดินในบ้านรอต่อไปนะ เพราะเราว่าอยากจะทำพื้นที่ตรงด้านล่างที่ไร้ประโยชน์เนี่ยให้มันโล่งๆ ก็เลยขุด พื้นที่ก็โล่งขึ้นเยอะเลย แล้วก็มีขวาน แล้วมีขวานสำรองนี่นะ เดี๋ยวเอาไว้เก็บไว้ก่อนนะ อึ๊บ ตอนนี้น่าจะรอดเนาะ น่าจะยังรอดอยู่ เอ้ย ดูดิ มี skin เยอะเลยอะ จนถึงตอนนี้แล้วก็ยังไม่ได้ซื้อ skin นะคะ ยังไม่มี skin เลยอะอยากให้ skin กับเขาอะ เอ้ย ฟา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  โอ้โห กราฟฟิตี้อะไรเนี่ยคืออะไร มิสรายิ้มอะวัด คืออะไรเนี่ย คืออะไร อะไรเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรอ่ะ ยังไม่เสร็จอีกเหรอเนี่ยขอแวะไปดูข้างนอกแป๊บนึงได้ไหมไม่กล้าไปเลยอ่ะแต่ว่าก็ไม่กล้าไป ก็กลัวนิดหน่อย เดี๋ยวเรามาทำให้ผนังมันโล่งกว้างเลยไหม รู้สึกอันนี้มันมีความแบบเป็นเหมืองมากเกินไปอ่ะเดี๋ยว ถ้ามีคนมาขุดบ้านทำไงอ่ะ น่ากลัวอันตรายเดี๋ยวขุดไม้เผื่อไว้ก่อนละกัน เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เอ้ยขุดหินดิไม่ใช่ขุดไม้ขุดหินดิ เผื่อมันจะมีแร่ซ่อนอยู่ถึงมีแร่เราก็เก็บไม่ได้หรอกเนาะ หรือมันต้องใช้ขวานน่าจะต้องใช้ขวานปะ ขวานหรือ pickaxe อะไรอย่างเงี้ย แต่เรายังไม่มีเลยก็ทุบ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 หินไปก่อนแล้วกันนะ ข้อมันถ้าเกิดแบบเราแบบ ทุบอะมันก็จะ อ้อ เช้าแล้วนี่ โอ้ถึงเวลาหาอาหารแล้ว แล้วก็ถึงเวลา ของฉันที่จะออกไปตามอาหาร เอ้ยตามหาอาหาร โอ้เฮ้ย เฮ้ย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 อะไรเนี่ย เฮ้ย มันมี monster มาดักอยู่หน้าบ้านเดี๋ยวนะ ต้องอย่าให้ monster เข้าบ้านเด็ดขาดต้องทำให้ monster หายไปภายในวันนี้นั่นแหละ เพราะยังไงก็ตามเราอะ ต้องการอาหารด้วยไง กินคากิพิสดารเข้าไปแล้วก็ จะปวดอึนะคะ เดี๋ยว คือยังไงใช่ปวดอึจริงๆขออึกันนะแป๊บนึงนะ ได้มาแล้วอึอีน่าเกลียดอ่ะเอ้ย โอ้ยตัวอะไรอ่ะ เอ้ย หูน่ากลัวมากเลยอ่ะมีแต่ปีศาจอยู่รอบนี้ไปหมดเลยอ่ะ มันฝรั่งโอ้ได้มันฝรั่งด้วยดีจังเลย มีอาหารด้วยอ่ะ มี เราต้องเอ้ยเห็ดพิษนี่ เห็ดพิษกินแล้วมีอะไรเปล่า ปวดขี้ เดี๋ยว <laughs> ปวดอีกแล้วเนี่ยอย่าบอกนะว่าจะมีไส้กรอกดำออกมาอีกแล้วอ่ะ เฮ้ย อะไรกันเนี่ยเฮ้ย ทุบหญ้าดีกว่า เพราะว่าหญ้ามันมีประโยชน์ อันนี้ก็ จะ โอ้โห ดูดิ จุ๊บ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  โอ้ย เก็บฟาร์ม เอ้ย เก็บฟาร์มอะไรล่ะ เดี๋ยวนะ ดูดิ ได้ของได้มาหมดเลยอ่ะ ดูดิ อุ้ย ของยังเยอะอ่ะ แล้วก็เอาไม้ไว้ตรงนี้ แล้วก็ทุบ อุ้ย เจอฝ้ายด้วย ฝ้ายเอาไว้ทำที่นอน เออ นี่ไงฝ้ายเอาไว้ทำที่นอนก็ ขอทุบไปด้วยแล้วกันนะ เอากลับบ้านแล้วกัน ขอเอากลับบ้านสักนิดหน่อย อึ๊บ ได้แล้ว โอ้ย เราเจอแกะ ดูเหมือนว่านั่นจะเป็น อีกหนึ่งทางที่จะทำ สิ่งนั้นได้ เอ้ย ตีแกะ แล้วมันจะได้อะไรเอ่ย จะได้ขนหรือเปล่าอ่ะ เดี๋ยว มันอาจจะไม่ได้ขนก็ได้นะ ไม่แน่ไม่แน่ เออ มันจะ damage ใส่เราปะ ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่น่าจะ damage ใส่ ได้เนื้อด้วยอ่ะ อุ้ย ได้เนื้อ น้องแกะดิบ <laughs> เจ๋ง เฮ้ย เจ๋ง ได้อาหารด้วยอ่ะ ได้อาหารไปเสบียงเผื่อไว้ แล้วก็มีน้องอาปาก้าอีกหนึ่งตัวนะคะ ก็หวังว่าเราจะได้เขามาเป็นอาหารอีกตัวหนึ่งละกัน น้องน่ารักมากเลยอ่ะ แต่ว่า ยังไงก็ตาม ขอเอาเนื้อมันไปกินหน่อยละกันนะ โหดร้ายมากๆเลยสำหรับวันนี้ โหดร้ายเป็นพิเศษ ออกล่าหาอาหารได้เยอะเต็มไปหมด แบบนี้กระเป๋าจะเต็มได้ไหม เอ้ย อุ้ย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 มันกินแล้วปะเนี่ย เมื่อกี้กัดเราหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่เลือดไม่ลดนะคะ กัดเราเหรอ เลือดไม่ลดเลยอะ ได้ข้าวสาลีมาด้วยอ่ะ เฮ้ย ดีจัง เอ้ย อึ๊บ เก็บวัชพืชกำมือเดี๋ยว เนื้อหมาป่าน่าจะอร่อยเนาะ เอ้ย อยากกินเนื้อหมาป่าย่าง อุ้ยอุ้ยมันกัด มันกัด มันกัด โอ้ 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 ไม่น่าตีมันเลย อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห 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 อย่าเลยเจ้าหมาป่า เอ้ย เอ้ย อย่าเลย อย่าเลย ช่วยด้วย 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 เฮ้ย ได้แล้ว ได้แล้ว โอ้โห โอ้โห ต้องสู้กับหมาป่าอีกวันนี้ ช่างเป็นวันที่โชคร้ายเหลือเกินวันที่2 โอ้โห ตอนเราเด้อ เดี๋ยวเราเอาข้าวไปปลูกที่บ้านเรา เอ้า บ้านอยู่ไหนเนี่ย เอ้า เดินเลยบ้านมาเฉยเลย เอ้า จำบ้านตัวเองไม่ได้ จำบ้านตัวเองไม่ได้ บ้านอยู่ไหนเนี่ย บ้านอยู่แถวๆนี้ปะ นี่ไงบ้านนั่นไงบ้านของเราปะบ้านไปบ้านโอ้ย กลับบ้านอ๋อน่าเสียดายเมื่อกี้น่าจะตัดไม้มาด้วยอ่ะเมื่อกี้เจอต้นไม้ด้วยอ่ะ ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวค่อยไปตัดใหม่ก็ได้เอ้ยเจอปลาเจอปลาอุ้ยฮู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  ดำน้ำดำน้ำโอ้ยโอ้ยโอ้ย เลือดลดอะเลือดลดโอ้โหโดนปลากัดปะเนี่ย ปลากัดปลากัด นี่คือที่มาของคำว่าปลากัดเพราะว่าเราโดนปลากัดนั่นเอง คนนั่นก็คือที่มาของคำว่าปลากัดนะ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ได้ปลาอีกแล้วปลาตายอุ้ยได้สีย้อมสีขาว โอ้ my god ได้วัตถุดิบ แป๊บเดียว เราต้องไปวางกระดานไม้ด้วยเนี่ยเดี๋ยวนะ ขอคราฟก่อน เฮ้ยยังไม่พอคราฟเลยอ่ะอ๋อ อู้เข้ามาน้ำนานเกินเดี๋ยวตาย เท่าที่คิดดูแล้วนะ ก็ต้องปกปิดให้มิดชิดเลยใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ เอาอันนี้มาโปะก่อนละกัน เดี๋ยวนะ เอาไม้มาโปะ แบบนี้ดิแบบนี้แหละบ้านในอนาคต บ้านในอนาคตของคุณลูซีน ไม่ใช่ไม่ใช่เกี่ยวอะไรเนี่ยอ๋อพูดไปเรื่อยเลยอ่ะ อุ้ย มีรู บ้านเรามีรูประหลาดโอ้ เดี๋ยวนะปิดก่อนแบบนี้ดิโอ้ยเจ๋งอย่างเจ๋ง เราไปตัดต้นไม้กันก็ควรจะจบคลิปได้แล้วเนาะเพราะมันนานแล้วอะ มาตัดไม้ละฆ่าปีศาจหน้าบ้านกันดีกว่า เดี๋ยวจะมี episode มาเรื่อยๆเลยนะ จะมี episode 100ก็หรือเปล่าก็ไม่รู้นะเหมือนกัน ก็ไม่รู้เหมือนกันอาจจะมี episode 99แล้วก็ไป100เอ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง แค่คิดก็รู้สึกเจ๋งไม่ไหว ของมันชอบกระจายไปทั่วเลยเห็นไหมว่าเราต้องมาเก็บแล้วเหนื่อยขนาดไหน เก็บข้าวสาลีแล้ว จึ๊บ เอ้ยกระโดดกระโดดกระโดดรีบวิ่งกลับบ้านเลย และทันทีที่รู้ว่าเราจะโดนกินหรือเปล่า เราก็รีบกลับมาบ้านทันที เพราะความกลัวของเรา <laughs> เอ้ยเดี๋ยวนะ เอาพื้นดินมาวางตรงนี้ เอ้ยเดี๋ยวตรงนี้ดิ วางผิดที่ วางดินผิดที่เด้อเอาผิดเลยอะแค่วางดินผิดที่ก็ผิดหมดเลย อ้าวบ่าย 3แล้วเหรอเนี่ยอ้าวใกล้ดึกอีกแล้วอะ ก็จะดึกอีกแล้วอะทุกคน ทำไมมันจะดึกง่ายจังเลยอะฮะ เอาข้าวมาปลูกได้ไหมเนี่ย อ๋อ มันไม่ได้อะ แต่ว่ายังไงก็ตามเอาดินมาโปะไว้ก่อน แล้วก็ได้วัตถุดิบมาเพิ่มเยอะแยะเลยนะ การผจญภัยวันนี้ของเราขอตัวไปแค่นี้นะ อย่าลืมมาชม episode ต่อไปกันด้วยล่ะ เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ถ้าทุกคนชอบ ก็อย่าลืมกด subscribe ก็แล้วก็แชร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย เจอกันนะ จุ๊บๆ